กระจกเลื่อนบนหน้าผาเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
วัด เขาทำเทียม
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
สุพรรณบุรี
พร้อมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบในระยะยาว สมกับคำนิยามสถานที่แห่งนี้ว่าหนึ่งเดียวในไทย ยิ่งใหญ่ในโลก มรดกคู่ฟ้าดิน ทำให้ทั้งชาวพุทธและนักท่องเที่ยวทั่วโลกแวะเวียนมาเยี่ยมสักการะมากมายเป็นประจำทุกวัน
จะมีแลนด์มาร์คด้วยครับ วัดเขาทำเทียมสุพรรณบุรี นี่จะเป็นแลนด์มาร์ค
หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน
รับไม้ยังครับ เรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อนามสกุลท่านแล้วก็ครอบครัวท่านอยากได้อะไรขออะไรเขียนลงไปถวายกับดวงหนึ่งร้อยบาท
พระ เมืองนครปฐม โดยพระเจ้าบางคนระบุว่าผู้บริหาร สมประสงค์และพระอุตรเถระเดินทางมาถึงแก่สถาน
นี่เป็นแลนด์มาร์ค
สอนกล่าวท้ากล่าวกับในบาท
มาด้านนี้เลยจ้ะ
ว่า
ด้าน เออไม่
หมาย ทั้งหมด
เอาแขนได้เลยจ้ะ
ของที่แก่ จะบอกว่า แก่ที่บาทสามสิบเป็นแค่นาฬิกา
ใครไม่ได้ต่อมาต่อต่อต่อยอดช่วยหลวงพ่อสร้างพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์ก็ฝากคุณใหญ่หลวงพ่อเรียนเชิญนะจ๊ะขอบคุณยี่สิบบาทรับพระยาหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทได้ถุงใหญ่จัมโบ้ค่ะเจริญรุ่งเรืองจ้ะ เขียนต้นละหนึ่งร้อยบาทคู่สองร้อยบาท
จึงบอก โบราณ ความเป็นมายาวนานนับพันปี หลังจากกรมศิลปากรระบุว่าในอดีต แห่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสวมแหวนของพระเจ้า ในรูปแบบสุวรรณภูมิทั้ง
อ่ะเอามาปากกาด้านนี้ลูกใครรับไม้มาแล้วเอาปากกาด้านนี้จ้ะ
ทางประวัติศาสตร์ปรากฏว่า
เอาปากกานะครับเขียนชื่อนามสกุลหนูแล้วก็ครัวหนูอยากได้อะไรขออะไรเขียนลงไปนะ สามวันเจ็ดวันรู้ผลจ้ะ
วัด
ในคำเตือนหลวงพ่อนะครับขอร้องว่าความรักหายากจ้ะให้ครอบครัวเรารักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แตกแยกกันอยู่เย็นเป็นสุขต้องการอะไรขออะไรเขียนลงไปสามวันเจ็ดวันรู้ผลจ้ะ
ระบุว่า
ท่านใดยังไม่ได้ต่อกันต่อทองต่อยอดเราก็อย่าหลวงพ่อต่อกระเป๋าตังค์ด้วยเงินด้วยทองและเงิน
แควน้อย
เรียนเชิญจ้ะ
ตรงนี้
คุณผู้ชายนะครับ นี่ก็ได้นะครับผมเปิดพัดลมให้แล้วนะครับเก้าอี้นะครับ เออหรือนั่งนี่ก็ได้นะครับเก้าอี้ว่างๆนะครับเก้าอี้นะครับเรามีเก้าอี้เปิดพัดลมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเข้าไปนั่งเขียนแล้วเอาปากกามาเขียนผมนะเออใครอยากได้อะไรเขียนลงไปจ้า เออ และนำไปครับต้นโพนะครับเทพารักษ์ที่อยู่ต้นโพนะครับมีอยู่จริงนะครับ ชาวอินเดียเรียกว่าไม้ค้ำโพนะครับ คนไทยเรียกว่าไม้ค้ำชะตาครอบครัวนะครับชาวอินเดียนับถือมากนะครับว่าไม้ค้ำดวงที่ไปค้ำต้นโพนะครับ มีเทพารักษ์นะครับมีอยู่จริงนะครับเราขอสิ่งใดสิ่งนั้นนะครับจะสำลิดผลนะครับ ประชาชนประชากรชาวอินเดียนะครับล้นบ้านล้นเมืองเพราะเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แตกแยกกันอยู่เย็นเป็นสุขจึงผลิตลูกผลิตหลานนะครับเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับชาวอินเดียที่ถือศาสนาพุทธนะครับส่วนคนไทยนะครับเป็นไม้ค้ำชะตาครอบครัวนะครับเออให้ครอบครัวเรารักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แตกแยกกันอยู่เย็นเป็นสุขจ้ะเออ ต้องการอะไรขออะไรเขียนลงไปสามวันเจ็ดวันรู้ผลจ้ะ ส่วนด้านในจะถวายเทียนมหามงคลที่เกจิอาจารย์ห้าร้อยรูปมาทำพิธีปลุกเสกเทียนก็เรียนเชิญนะจ๊ะเกจิอาจารย์ห้าร้อยรูปมาทำพิธีปลุกเสกเทียนมหามงคลนะครับให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลของท่านและครอบครัวของท่านอยากได้อะไรนะครับเขียนลงไป ฮัลโหล ฮัลโหล จ๋า อ้าวมารับที่โฆษกได้เลยลูก เออ อ่า น้องผู้ชายนะครับเป็นผู้ใจบุญใจกุศลนะครับเก็บของคนอื่นได้ก็มาคืนนะครับเดี๋ยวเจ้าของจะมารับนะครับเออต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับทำความดีนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จ้ะเออ อ่าเรียนเชิญนะครับสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับที่เดินทางมาถึงพุทธมณฑลใหม่ๆนะครับ รับดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้หลวงพ่อขอโชคขอลาภขอพรพระเกศสลักหนึ่งเดียวในไทยยิ่งใหญ่ในโลกมรดกคู่ฟ้าดินกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดีแลกเข้าทรัพย์เข้ามงนะจ๊ะเออสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับใครยังไม่ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อกองบุญกองกุศลหลวงพ่ออยู่ด้านนี้ที่เดียวจ้ะ
เรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะคะ ปิดทองไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเรียนเชิญติดผ้าป่าลอยฟ้าด้านนี้ก่อนได้ค่ะ รวมสมทบทุนสร้างพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะคะ ร่วมทำบุญ ยี่สิบ บาท รับพยัญได้หนึ่งผืน พกติดตัวไว้เรียกเงินเรียกทองป้องกันพยันตรายนะคะ เรียนเชิญติดผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่าบุญใหญ่ด้านนี้ก่อนได้ค่ะ
เก็บแล้ว อ่าใครยังไม่ได้ต่อเงินต่อทองนะครับ ปิดทองแล้วมาต่อเงินต่อทองต่อยอดช่วยหลวงพ่อสร้างพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์พระป่าบุญใหญ่หลวงพ่อนะครับทำบุญยี่สิบบาทรับพระยาหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทได้ผืนใหญ่จัมโบ้กันค้านขายเจริญรุ่งเรืองติดหน้าร้านค้าในร้านค้าผู้คนมองเห็นกิจการท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ อ่าเขียนขออะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วนำไปค้ำต้นโพนะ เออหลวงพ่อจะได้รับรู้นะจ๊ะ ได้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ หมายมหามงคลหลวงพ่อไปร้อยวัดวันวัดหาทำบุญยากจ้ะ เออ รับมาหนึ่งอันนะครับมาหาผมด้านนี้จ้ะ เออ เอออ่ะทำบุญใส่ตู้ อันนี้เทียนนะหมายด้วยป่ะ เอาไปแล้วนะอ่ะโอนเอาเขียนชื่อก่อนจ้ะเขียนชื่อนามสกุลของท่านแล้วครอบครัวท่านอยากได้อะไรเขียนลงไปอีกเออแล้วจุดถวายให้กับหลวงพ่อจ้ะ เออเอาเทียนหนึ่งต้นนะเอาใส่ตู้ได้เลยจ้ะเออเอาเอาปากกาไปหนึ่งด้ามจ้ะไปนั่งเขียนชื่อนามสกุลของท่านอยากได้อะไรนึกออกนึกให้ออก เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอออ่ะ
เรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะคะ ปิดทองไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเรียนเชิญติดผ้าป่าลอยฟ้าด้านนี้ก่อนได้ค่ะ รวมสมทบทุนสร้างพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะคะ ร่วมทำบุญ ยี่สิบ บาท รับพยัญชนะหนึ่งผืน พกติดตัวไว้เรียกเงินเรียกทองป้องกันพยันตรายนะคะเรียนเชิญติดผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่าบุญใหญ่ด้านนี้ก่อนได้ค่ะ เราเกิดมาทั้งทีสร้างสิ่งที่สูงที่สุดให้กับองค์พระนะคะ เราไปลอยวัดทำวัดก็ไม่ได้สร้าง มีโอกาสแล้วมาร่วมบุญกับหลวงพ่อ มาร่วมกันต่อเงินต่อทองที่ผ้าป่าลอยฟ้าด้านนี้ได้ค่ะ